สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยว ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ตัวเลนส์เป็นกระจกนะครับ วัสดุดีราคาไม่แรงนะครับ ชวนชม 1 คันนะครับ วันนี้เป็นส่วนของ Toyota Camry นะครับ รถปี 2000 เครื่อง 2.2 ติดแก๊สระบบหัวฉีด LPG นะครับ ถ้าใครชอบสนใจราคา 55,000 บาทนะครับ ไปทดลองขับเจรจากันหน้างานหน้ารถเลยนะครับ รถอยู่ที่นครปฐมนะครับ ใครอยู่โซนนู้น ใกล้เคียงหารถไว้ใช้งานก็ไปทดลองขับเจรจากันดูนะครับ ก็คันนี้ก็เป็น ในส่วนของ Camry ก็เป็นรถที่ค่อนข้างน่าใช้ครับ ถึงเครื่องจะใหญ่แต่ว่าติดแก๊ส LPG แล้วสำหรับคนที่ใช้แก๊สอยู่แล้วก็น่าจะชื่นชอบและเข้าใจดีนะครับ เอาไปทำงานเอาไปใช้งานนะครับ ก็น่าจะหายห่วงเลย ตัวนี้เบาะคู่หน้าเบาะหน้าตัวคนขับนะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ถ้าใครพร้อมสนใจยังไงก็ไปเช็คไปดูได้เลยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ใครที่หารถราคาย่อมเยานะครับ ตัวนี้ก็อาจจะต้องมีเก็บมีทำนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่ ก็ค่อยๆทำค่อยๆเก็บนะครับ มันก็จะสมบูรณ์สวยงามอยู่ในมือเรานะครับ ถ้าใครมาเล่นรถมือสองแล้วนะครับ ก็ต้องเข้าใจสภาพรถนะครับ อายุ แล้วก็ต้องมีความรู้ระดับหนึ่งหาความรู้นะครับ เราอาจจะไม่ต้องซ่อมทั้งหมดนะครับ ก็แค่รู้ว่าที่ไหนซ่อมให้เราได้นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจไปทดลองขับเจรจาต่อรองกันนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหารถไว้ใช้งาน ถ้าคิดว่าช่องนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถไปใช้งานนะครับ ก็เลือกกันตามงบประมาณตามความชอบและความเหมาะสมของแต่ละท่านได้เลยนะครับสำหรับผมก็เป็นเพียงผู้นำเสนอนะฮะแล้วก็ชี้เป้านะครับ ก็ พี่น้องสนใจยังไงก็ติดต่อไปที่เบอร์นะครับ ที่ผมลงไว้ให้นะฮะ เบอร์ที่ลงก็เป็นเบอร์เจ้าของก็แล้วนะครับ ก็ลองไปเช็คไปตรวจสอบกันดูได้เลยนะฮะ ครับผม ก็คันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก ลองไปเช็คกันดูอีกทีหนึ่งพาเพื่อนพาช่างที่ไว้ใจไปช่วยตรวจสอบให้ก็ได้นะครับ เราจะได้นำรถที่ดีกลับมาใช้ไม่ต้องมาจุกจิก ไม่ต้องมายุ่งยากมากมายตอนหลังนะครับ ตัวนี้เป็น LPG ระบบหัวฉีดเครื่อง 2002 นะครับ ฝากไว้เลย ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ